สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องสองเอเชียนะครับ คลิปนี้เนี่ยนะฮะ จะเป็นคลิปที่ยาวสักนิดหนึ่ง แต่ว่าก็ ประวัติศาสตร์ล้วนๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องป๋านะครับฝากรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยทั้งสองช่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่อง ป๋าหนุ่ยทีวี นะครับก็ฝากพาไปถึงแสนซับให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นี่นะฮะวันนี้ผมจะมา เปิดข้อมูลซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่มันก็วิ่งอยู่ตามโซเชียลนี่แหละฮะมันไม่ใช่ข้อมูลเกิดจากผมหรอกหรือผมไปค้นคว้าอะไรมาแต่มันมันเกิดอยู่ในโซเชียลผมเชื่อว่าหลายท่านคงยังไม่ได้ดูไม่ได้รับชมกัน นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอา นะครับประวัติศาสตร์ของเขมรนะครับซึ่ง ในดั้งเดิมในอดีตการที่ผ่านมาเนี่ยสยามประเทศหรือรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยชุบเลี้ยงเขามายังไงสถาปนาเขาไปปกครองประเทศเขายังไงและเขาเนรคุณกับเราแบบไหนรวมถึงนะครับการที่เขมรเนี่ยไม่ต้องการให้มีบุคคลที่ชื่อแตงหวางเนี่ยอยู่ในประวัติศาสตร์ของตัวเอง แม้กระทั่งละแวกเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มีอยู่ในนั้นมันจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้นายฮุนเซนเนี่ยนะครับที่จ้องจะสถาปนาราชวงศ์ตัวเองเนี่ยขึ้นมาแทนสีหมุนีหรือแทนสีหนุนะครับดังนั้นนายฮุนเซนนายฮุนมาเน็ตนายฮุนมานีทั้งสามพ่อลูกเนี่ยจึงพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบิดคอยบิดเบือนประวัติศาสตร์ ไม่ให้คนเขมรเนี่ยรับรู้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง และสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ผมจะมีคลิปให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขมรเนี่ย นะครับมันแต่งตัวยังไงในอดีตและมันทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ยอมรับตัวเองว่าในอดีตมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากเผ่าพันธุ์อะไรและเดิมทีมันเป็นคนพื้นเพของคนคนประเทศไหนเดี๋ยวช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ผมจะนำมาลงให้ดูแต่อาจจะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าผมเกรงว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ นะครับจะติดลิขสิทธิ์ส่วนเสียง บรรยายทั่วไปเนี่ยก็จะมีตามปกตินะครับแต่เสียงคลิปสุดท้ายที่จะดูว่ามันเป็นใครมาจากไหนเนี่ยผมจะตัดเสียงซาวออกนะครับก็จะดูแต่ภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะฮะ ก็ลองไปคิดดูเอากันแล้วกันว่า ถ้าเราเกิดมาทั้งทีเนี่ยเราไม่รู้ประวัติศาสตร์ของตัวเองเลยเนี่ย เราก็จะไม่รู้อะไรเลยบนโลกใบนี้นะครับดังนั้นฝาก เอฟ ซี คลิปนี้ผมยืนยันว่าดีมีประโยชน์แน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงพี่น้องของเราไปถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงของเราให้รู้ว่าเวลาไปเถียงกับเขมรเนี่ยเราจะได้เถียงกับมันถูกนะครับเดี๋ยวลองติดตามชมและลองรับชมดูนะครับ
วันนี้ครับเราไปเจอบทความที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิชเขียนไว้เมื่อปี หกหก นะครับซึ่งเป็นการเขียนถึงกัมพูชาไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวไม่รู้ว่าข้างบ้านจะเข้าใจไหมแต่บอกได้เลยว่ากัมพูชาไม่สามารถหนีประวัติศาสตร์นี้ได้อย่างแน่นอนครับ โดยดรอานนท์เขียนไว้แบบนี้ครับว่ากัมพูชาหรือแคมโบเดียหรือเคลมโบเดียในช่วงนี้อาจจะเคลมตั้งแต่มวยไทยโขนไทยไปจนถึงห่อหมกของไทยอาจจะถูกเคลมว่าเป็นของกัมพูชาแต่คนไทยจำนวนมากอาจจะไม่ทราบว่ากัมพูชาเคยเป็นประเทศราชของไทยอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระมหากษัตริย์ไทยมายาวนานและกษัตริย์ของคนกัมพูชาเองก็เคยพลัดบ้านพลัดเมืองพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทยเหมือนที่ประชาชนชาวกัมพูชานับล้านนับแสนคนเคยหนีร้อนมาพึ่งเย็นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารเมื่อคราวเขมรแตกเช่นเดียวกัน นักองค์เองหรือสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งร้อยห้าแห่งกัมพูชาแต่ทรงเป็นพระราชโอรสบุญธรรมในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งของไทย เมื่อคราวเกิดความวุ่นวายในกัมพูชานักองค์เองพระชนมายุได้เพียงสิบพรรษาก็ต้องหนีราชภัยเข้ามาอาศัยในกรุงเทพมหานคร รัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างวังเจ้าเขมรพระราชทานให้อยู่อาศัยพระราชทานให้ทรงพระผนวด หลังจากรัชกาลที่หนึ่งทรงสังคายนาเหตุการณ์ความวุ่นวายในกัมพูชาได้สำเร็จทรงให้นักองค์เองกลับไปครองราชสมบัติที่กัมพูชาแต่นักองค์เองมาครองราชย์ได้ไม่นานก็ประชวรสิ้นพระชนในพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเก้า รวมพระชนมายุเพียงยี่สิบสามพรรษาเท่านั้น ต่อมานักองค์จันทร์พระราชโอรสของนักองค์เองได้ทรงครองราชย์ต่อจากนักองค์เองแม้นักองค์จันทร์จะได้รับการสนับสนุนจากสยามแต่ทรงฝักใฝ่และถูกแรงบีบคั้นจากเวียดนามอีกด้วยทำให้กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของเวียดนาม โอรสอีกองค์หนึ่งของนักองค์เองก็คือนักองค์ด้วงได้หนีเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามของไทยนักองค์ด้วงเติบโตมาในวังเจ้าเขมรของนักองค์เองที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างพระราชทานเอาไว้ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีไปตีเขมรและปราบปรามความวุ่นวายในกัมพูชาจนราบคาบสงบลง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักองค์ด้วงไปทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์กัมพูชาหลังจากเสด็จมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในกรุงเทพกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และได้รับการสถาปนาโปรดเกล้าให้ทรงครองราชย์เป็นสมเด็จพระหริรักษ์รามมหาอิสราธิบดีพระมหากษัตริย์องค์ที่หนึ่งร้อยแปดของกัมพูชานักองค์ด้วงนั้นทรงเป็นพระราชบิดาของทวดของสมเด็จพระนโรดมสีหนุหรือเจ้าสีหนุกษัตริย์องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองของกัมพูชาและสมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงเป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันของกัมพูชา ทั้งนี้กัมพูชาเป็นประเทศราชของไทยอยู่เกือบร้อยกว่าปีสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนไทยจะเสียดินแดนกัมพูชาให้กับฝรั่งเศสดังนั้นกัมพูชาจึงได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมไทยไปเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักองค์ด้วงซึ่งทรงเติบโตในกรุงเทพกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีเมื่อทรงกลับไปครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์กัมพูชาแล้วก็ทรงนำศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีของราชสำนักไทยกลับไปยังกัมพูชาด้วยยกตัวอย่างเช่นโขนละครและนาฏยศิลป์ของกัมพูชานั้นก็ได้ครูโขนและครูนาฏศิลป์ของไทยไปสอนและถ่ายทอดท่ารำและแม้กระทั่งบทร้องบทละครก็ได้รับอิทธิพลไปจากไทยทั้งสิ้น สำหรับคนเขมรแล้วเมื่อคราวเขมรแตกจากเขมรแดงโดยพลพต มีชาวเขมรหนีตายเข้ามาที่เขาล้านจังหวัดตราดนับแสนคนมาในสภาพโครงกระดูกเดินได้อดอยากเจ็บป่วยปางตายสิ่งปฏิกูลกลาดเกลื่อนเหม็นคลุ้งไปทั้งเขาล้าน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงทราบได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมให้การช่วยเหลือ ทรงประทับแรมท่ามกลางผู้อพยพชาวเขมรนับแสนคนในฐานะองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยได้ส่งให้สภากาชาดไทยจัดตั้งค่ายช่วยเหลือผู้อพยพหนีตายนับแสนคนทรงงานหนักอย่างไม่ทรงรังเกียจด้วยพระเมตตาสูงสุดต่อชาวกัมพูชาพลัดบ้านพลัดถิ่นที่หนีตายมาพึ่งพระบารมีทรงมีพระราชสาวนีพระราชทานว่าฉันตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี ในเหตุการณ์นั้นมีนายทหารหนุ่มคนหนึ่งโดยเสด็จและถวายงานในการช่วยเหลือชาวกัมพูชาอย่างใกล้ชิดคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะนั้นทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงลาดตระเวนถวายอารักขาดูแลความปลอดภัยของพระราชมารดาผู้ทรงมุ่งมั่นทรงงานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างเต็มที่และทรงได้ถวายงานในการช่วยเหลือพี่น้องชาวกัมพูชาที่บ้านแต่สาแหรกขาดจนต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นพึ่งพระบรมโพธิสมภารอีกเช่นกัน ก็ต้องบอกอย่างที่เราพูดไปตอนต้นครับว่าบทความนี้คนข้างบ้านจะเข้าใจไหมก็ไม่รู้แต่บอกได้เลยครับว่าข้างบ้านไม่มีทางจะหนีความจริงจากประวัติศาสตร์นี้ได้หรอกครับ
ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของนักองค์ราชาวดีพระนโรดม ไทยสถาปนากษัตริย์เขมรครั้งสุดท้าย สู่การเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส นักองค์ราชาวดี หรือพระบาทสมเด็จพระนโรดม ซึ่งบางก็เรียกสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ เป็นพระมหากษัตริย์กัมพูชาองค์สุดท้ายที่สยามสถาปนาขึ้นในฐานะประเทศราช เปลี่ยนผ่านมาสู่การเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส มาตลอดถึง เก้าสิบ ปี คือระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แต่ก่อนที่เราจะเล่าถึงนักองค์ราชาวดี เราขอเล่าปูมหลังเกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาภายใต้ประเทศราชของสยาม และเรื่องไทยสถาปนากษัตริย์เขมรเสียก่อน เขมรตกเป็นเมืองประเทศราชสยามตั้งแต่หลังจากที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง สร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี พระองค์ทรงส่งกองทัพจากลพบุรี พระราเมศวร และสุพรรณบุรี คือขุนหลวงพะงั่ว ไปตีเมืองพระนครธมจากพระบรมลำพงราชา หรือพระราชนัดดาในพระเจ้าแตงหวาน จนสำเร็จ หลังจากนั้นสยามและเขมรก็ทำสงครามกันอยู่หลายครั้ง ต่อมาสยามเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมในเขมรอย่างจริงจัง ในช่วงปลายยุคกรุงธนบุรี ถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ยกทัพไปปราบจลาจลในเขมร แต่ต้องยกทัพกลับกรุงธนบุรีกระทันหัน เนื่องจากเกิดเหตุจลาจลในพระนคร เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงปรับดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ และสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ ขณะเดียวกัน กัมพูชาเองก็มีทั้งศึกในและศึกนอกจากยวน พระยายมราชแบนได้ให้นักองค์เองลี้ภัยเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารราชสำนักสยาม โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงรับนักองค์เองไว้เป็นพระราชบุตรบุญธรรม ส่วนพระยายมราชแบนได้รับการเลื่อนยศเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการกัมพูชา ในขณะที่นักองค์เองยังทรงพระเยาว์อยู่ เมื่อนักองค์เองเจริญชันษาและทรงผนวดแล้ว ได้เสด็จกลับไปครองราชสมบัติที่กัมพูชา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์ ส่วนเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนปกครองเมืองพระตะบอง ดังนั้นราชสำนักสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่จะทรงชุบเลี้ยงเจ้านายเขมรเป็นพระราชบุตรบุญธรรมและเป็นองค์ประกันเพื่อไม่ให้เกิดการกระด้างกระเดื่องในฐานะที่กัมพูชาเป็นเมืองประเทศราชของสยาม เจ้านายเขมรที่จะขึ้นราชาภิเษกเป็นกษัตริย์กัมพูชาต้องมาจากการแต่งตั้งของราชสำนักกรุงรัตนโกสินทร์ สยามจึงมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์กัมพูชา เรามักจะเรียกกันดีว่าไทยสถาปนากษัตริย์เขมร ขณะเดียวกันเจ้านายเขมรที่ไปบวชเรียนและเติบโตในราชสำนักสยามจะซึมซับศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของสยามและจะนำวัฒนธรรมเหล่านี้จากสยามกลับไปเผยแพร่ในกัมพูชาเมื่อต้องกลับไปครองราชสมบัติ กษัตริย์เขมรที่เคยเสด็จมาพำนักและเจริญพระชันษาในกรุงเทพสืบสันติวงศ์ต่อกันมาในระยะนั้นมีสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีหรือนักองค์เองสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดีนักองค์ด้วงสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์นักองค์ราชาวดีและสมเด็จพระศรีสวัสดิ์นักองค์ศรีสุวัฒน์นักองค์ราชาวดีเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระหริรักษ์รามหาอิสราธิบดีหรือนักองค์ด้วงและเป็นพระเชษฐาของพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัฒน์นักองค์ศรีสุวัฒน์หรือสมเด็จพระศรีสวัสดิ์พระมหากษัตริย์องค์ถัดมาที่ครองราชย์สืบต่อพระองค์เสด็จราชสมภพเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่จังหวัดตาแก้วเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์สมเด็จพระหริรักษ์รามหาอิสราธิบดีได้ส่งให้มาฝึกราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานครซึ่งขณะนั้นตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโดยระหว่างที่ประทับอยู่ในกรุงเทพทรงมีสถานะเป็นราชบุตรบุญธรรมของกษัตริย์สยามและเสด็จออกผนวดในสังกัดธรรมยุตกานิกายที่วัดบวรนิเวศวิหารนานหนึ่งพรรษาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่สมเด็จพระหริรักษ์รามหาอิสราธิบดีมีใบบอกเข้ามายังกรุงเทพมหานครว่าตนมีชนมายุเจริญล่วงมากแล้วขอพระราชทานให้พระเจ้าแผ่นดินสยามทรงตั้งนักองค์ราชาวดีบุตรคนโตเป็นมหาอุปราชออกไปช่วยรักษาเมืองเขมรซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ตามที่พระเจ้ากรุงกัมพูชาขอมาหลังจากนั้นสามปีคือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม สมเด็จพระหริรักษ์รามหาอิสราธิบดีเสด็จสวรรคตเกิดศึกชุลมุนแย่งราชสมบัติกันระหว่างนักองค์ราชาวดีมหาอุปราชกับนักองค์ศรีวัฒถาพระอนุชาเมื่อสยามทราบเรื่องจึงเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ากรุงเทพโดยตัดสินใจสนับสนุนให้นักองค์ราชาวดีขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงกัมพูชาพร้อมทั้งจัดพิธีราชาภิเษกขึ้นที่วัดพระธาตุเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพกรุงเทพโดยมีขุนนางกัมพูชาในกรุงเทพร่วมประกอบพิธีการนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระปรมาภิไธยแก่นักองค์ราชาวดีว่าองค์สมเด็จพระนโรดมบรมรามเทวาวตารคุณสารสุนทรฤทธิ์มหิตวราธิบดีศรีสุริโยสุรัตน์นฤพัฒพงษ์ดำรงราชบรมนาถมหากัมโพชาธิบดินทร์สรรพสินสิทธิสถิตสถาพรพรหมามรอำนวยชัยเป็นมหาสวริยาธิบดีในปัตภีดลสกลกัมโพชนาจักรอัครมหาบุรุษรัตนวัฒนาดิลกเอกอุดมบรมบพิตรพระเจ้ากรุงกัมโพธิชาบดีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด รัฐบาลฝรั่งเศสได้ดำเนินนโยบายต่างประเทศเชิงรุกหลังจากที่ฝรั่งเศสยึดครองยวนได้ในเวลาต่อมารัฐบาลฝรั่งเศสสั่งการให้กงสุลของตนประจำกรุงเทพคือกงเดอกาสเตโนเรียกร้องสิทธิ์โดยอ้างว่าบัดนี้ฝรั่งเศสเข้ายึดยวนใต้ได้แล้วก็ควรที่จะมีอำนาจสืบสิทธิ์ของยวนเหนือดินแดนเขมรด้วยเพราะเขมรเป็นเมืองขึ้นของยวนคำอ้างของฝรั่งเศสแท้จริงไม่ใช่แค่เหตุผลเพื่อประดุงความยุติธรรมเท่านั้นแต่ฝรั่งเศสยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวกับการเมืองเขมรอย่างลับๆอีกด้วยดังนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งจุดยุทธศาสตร์ปากแม่น้ำโขงตั้งอยู่พวกฝรั่งเศสจึงต้องทุ่มหมดหน้าตักด้วยการซื้อใจพระนโรดมหรือนักองค์ราชาวดีโดยไม่ต้องทำสงครามแย่งชิงเขมรไปจากสยามด้วยการเกลี้ยกล่อมแกมบังคับกษัตริย์เขมรให้เห็นโอกาสที่จะเป็นอิสระและมีเอกราชของเขมรอยู่ในมือของพระองค์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพัน พันสี่ร้อยหก รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งพลเรือตรีเดลากองดิแยนำเรือรบไปจอดที่เมืองอุดงมีชัยและเกลี้ยกล่อมให้พระนโรดมลงพระนามในสนธิสัญญาฉบับหนึ่งกับฝรั่งเศสซึ่งสำเร็จลงได้ง่ายดายแต่พระนโรดมก็ได้มีสุภาอักษรเข้ามาถวายรายงานทันทีว่าจำใจต้องลงนามเพราะถูกฝรั่งเศสบังคับจะด้วยยังทรงกริ่งเกรงในอำนาจของสยามหรือไม่อยากหักหานพระราชหฤทัยเจ้าแผ่นดินสยามไม่ทราบได้หลังจากเหตุการณ์นั้นพระนโรดมได้กราบบังคมทูลมายังกรุงเทพว่าถูกบีบบังคับให้ทำสัญญาโดยตนไม่เต็มใจความว่าครั้งนี้อันมิลาเดอร์ลากันเดเอบังคับให้ข้าพระพุทธเจ้าทำหนังสือสัญญาณเมืองเขมรข้าพเจ้าคิดกลัวว่าจะมีความผิดกับกรุงเทพเป็นอันมากแต่ข้าพเจ้าคิดกลัวไปว่าถ้าเกิดวิวาทขึ้นกับฝรั่งเศสความครหาติเตียนข้าพเจ้าก็จะมากขึ้นด้วยด้วยใจพระยาเขมรและราษฎรทุกวันนี้เป็นสามพวกอยู่ก็จะพากันว่าได้ผู้นั้นผู้นี้เป็นเจ้าเมืองไม่สบายรือความข้อนี้สิ้นปัญญาแล้วจึงยอมทำหนังสือสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของสยามเหนือเขมรฝ่ายสยามรีบทำสัญญาลับกับเขมรเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก เพื่อกดดันให้พระนโรดมยืนยันว่าเขมรยังเป็นประเทศราชของสยามและเพื่อผูกเขมรไว้กับสยามต่อไปแต่สัญญาฉบับนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นซ้ำร้ายยังก่อให้เกิดสงครามเย็นระหว่างสยามกับฝรั่งเศสอีกด้วยรัฐบาลกรุงปารีสได้ประท้วงและประกาศว่าสัญญาลับฉบับดังกล่าวเป็นโมฆะรัฐบาลสยามไม่สามารถต่อรองหรือกีดกันอะไรได้จึงเลือกตัดใจคือปล่อยเขมรจากประเทศราชของตนเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสแม้สูญเสียศักดิ์ศรีอุดมการณ์และมรดกของบรรพชนแต่สิ่งที่รักษาได้คือเอกราชและอธิปไตยที่ยังคงอยู่ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชหัตถเลขามาถึงพระนโรดมความว่าก็ถ้าจะมีผู้ใดคิดคลางแคลงสงสัยว่าข้าพเจ้าขุ่นข้องหมองหมางกับเธอประการใดจึงคิดอ่านเหหันผันแปรจะยักย้ายไปอย่างอื่นจึงไม่ไปอภิเษกให้สมกับการที่พระยาราชวรานุกูลไปนัดหมายไว้นั้นถ้าผู้ใดวิตกสงสัยไปดังนี้การนั้นไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นแท้จริงเลยเจ้านายฝ่ายเขมรทั้งปวงนั้นดำรงชีพอยู่ในการบัดนี้ผู้ใดจะเป็นที่สนิทคุ้นเคยกับข้าพเจ้ามากกว่าเธอมีรือก็เมื่อเจ้าเวียดนามก่อให้เกิดเหตุจนฝรั่งเศสได้เมืองยวนฝ่ายใต้ตกเป็นของเอมเปรอซึ่งมีอำนาจใหญ่โตขึ้นกว่าเจ้านายฝ่ายฝรั่งเศสแต่ก่อนอย่างนี้แล้วเมืองเขมรก็มีทางที่ค้าที่ขายซึ่งจะปิดอยู่ไม่ให้ฝรั่งเศสเข้ามาทักมาทายแสวงหาทางที่จะเป็นประโยชน์กับเขานั้นจะให้ไม่รู้จักกันอย่างเหมือนแต่ก่อนทีเดียวจะเป็นไปได้หรือเมื่อฝรั่งเศสมาอยู่เมืองยวนฝ่ายใต้ก็เป็นฟันใกล้ลิ้นกับเมืองเขมรจะไม่ให้ไปถึงอย่างไรได้การจะเป็นอย่างไรในข้างใดข้างหน้าโน้นก็เป็นได้ทุกประการไม่มีใครเห็นเป็นพยานไม่ต้องกลัวครหานินทาเขมรมีกำลังน้อยจะรู้ที่ทำอย่างไรได้ข้าพเจ้าข้าจิตเห็นใจเธอและพระยาเขมรผู้ใหญ่อยู่หมดจริงๆไม่ได้ขุ่นข้องหมองหมางอันใดด้วยเหตุนั้นดอกทางรัฐบาลสยามซึ่งต้องรักษามิตรภาพกับทางฝรั่งเศสจึงไม่มีทางโต้เถียงจึงจำยอมแต่โดยดีทำให้อิทธิพลของสยามในเขมรตั้งแต่นั้นมาแทบไม่มีเหลืออีกเลยโดยรูปธรรมแต่โดยนามธรรมแล้วก็จะมีแต่สิทธิ์ของสยามแต่โบราณกาลในการประกอบพิธีราชาภิเษกเท่านั้นแต่ด้วยกฎมนเทียนบานและจารีตของราชสำนักแล้วถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณของกษัตริย์องค์ใหม่โดยครรลองแล้วพระนโรดมจะต้องเดินทางมาประกอบพิธีในกรุงเทพตามโบราณราชพิธีอีกทั้งเครื่องราชกุมภัณฑ์ทั้งหมดสยามก็เก็บรักษาอยู่ที่นี่เหตุผลดังกล่าวแสดงว่าสยามมีอำนาจเหนือกว่าในเชิงทฤษฎีจะขาดราชสำนักสยามไม่ได้เป็นอันขาดถ้าว่าฝรั่งเศสยังคงสร้างสถานการณ์ให้พิธีนี้คงต้องเกิดขึ้นในดินแดนเขมรเพียงเท่านั้นเพื่อกำจัดอิทธิพลของสยามที่เหลืออยู่ให้หมดไปโดยสิ้นเชิงดังปรากฏว่าในวันที่สามมีนาคมพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเจ็ด เมื่อพระนโรดมทรงออกเดินทางจากเมืองอุดงมีชัยเพื่อมากรุงเทพนายทหารฝรั่งเศสก็หาทางขัดขวางโดยเขายึดเมืองอุดงมีชัยแล้วชักธงฝรั่งเศสขึ้นเหนือพระราชวังพระนโรดมจึงตัดสินพระทัยเดินทางกลับทันทีในช่วงเวลาต่อมาทหารฝรั่งเศสได้กักบริเวณพระนโรดมและไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศและเสนอเข้ามาทางกรุงเทพว่าจะมีกำหนดให้พิธีราชาภิเษกขึ้นในวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด แต่จะมีขึ้นในแผ่นดินเขมรเท่านั้นโดยขอให้สยามนำเครื่องราชอิสริยยศและพระสุพรรณบัตรมาส่งฝ่ายสยามเห็นว่าเพื่อเป็นการประนีประนอมและสมานสามัคคีกับฝรั่งเศสที่ไซง่อนจึงได้จัดขุนนางผู้ใหญ่คือพระยามนตรีสุริยวงศ์เป็นหัวหน้าคณะชาวสยามโดยสารเรือฝรั่งเศสไปส่วนเครื่องราชกกุธภัณฑ์นั้นเจ้าพนักงานสยามนำลงเรือกลไฟสงครามคันชิตล่องไปขึ้นฝั่งเขมรที่เมืองกำปอดและเดินเท้าต่อไปยังอุดงมีชัยนายเดมูแลงในฐานะผู้แทนของรัฐบาลฝรั่งเศสก็เป็นประธานตัวจริงในพิธีราชาภิเษกให้พระนโรดมในขณะที่ท่านพระยามนตรีสุริยวงศ์ผู้แทนรัฐบาลสยามก็เป็นตัวแทนเพียงขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ได้รับมอบหมายให้นำเครื่องราชาภิเษกไปส่งเท่านั้นในทางปฏิบัติทั้งนี้ไกลฤกษ์นานาได้เปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับพิธีราชาภิเษกของพระนโรดมภายในกัมพูชาจากหลักฐานของฝรั่งเศสดังนี้วันที่สามมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของอินโดจีนที่ต้องบันทึกไว้เมื่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของเราคือท่านเดมูแลงเดินทางมาถึงจากไซง่อนท่านเดมูแลงได้ทำหน้าที่อันน่ายกย่องในฐานะผู้แทนของพระองค์พระจักรพรรดิอย่างภาคภูมิเป็นประธานในพิธีการมาร่วมพิธีของผู้แทนจากสยามสร้างความอึดอัดให้เราชาวฝรั่งเศสไม่น้อยมันเหมือนเป็นการมาเพื่อชิงตัวประกันไม่มีผิดแต่ทุกอย่างก็ดำเนินการไปได้ด้วยดีในขณะที่ชาวสยามเรียเรียรอๆอยู่นั้นท่านเดมูแลงก็นำมงกุฎไปถวายให้พระนโรดมอย่างคล่องแคล่วเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการและขั้นตอนที่พระนโรดมกังวลใจหนักหนาดังนั้นพระนโรดมทรงเป็นพระมหากษัตริย์กัมพูชาพระองค์สุดท้ายภายใต้การปกครองของสยามและพระองค์แรกภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศสการปกครองกัมพูชาในช่วงแรกของฝรั่งเศสฝรั่งเศสไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในกัมพูชามากนักบทบาทในช่วงนี้ของฝรั่งเศสได้สนับสนุนให้สถานะของกษัตริย์มั่นคงขึ้นเช่นการปราบกบฏสวาระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ และการปราบกบฏชาวนาที่นำโดยภูกอมโบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ในช่วงนี้ฝรั่งเศสควบคุมทางด้านการทหารการต่างประเทศและการคลังเป็นหลักนอกจากนั้นได้แต่งตั้งให้พระศรีสุวัตที่เคยมีข้อขัดแย้งกับพระนโรดมก่อนขึ้นครองราชย์ให้เป็นอุปราชของกัมพูชาและปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระนโรดมจึงได้มีพระราชดำริให้ย้ายราชธานีจากอุดงมีชัยมาที่กรุงพนมเปญเป็นเมืองหลวงของประเทศอีกครั้งทำให้กรุงพนมเปญเป็นเมืองหลวงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสิ้นสุดยุคสมัยอุดงที่ดำเนินมาหลายร้อยปีหลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ซึ่งฝรั่งเศสยึดครองเวียดนามได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ฝรั่งเศสเปลี่ยนนโยบายในการปกครองกัมพูชาเริ่มจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ข้าหลวงทอมสันเสนอให้มีการปฏิรูปกัมพูชาครั้งใหญ่ทั้งด้านการเก็บภาษีการตำรวจและการยกเลิกระบบไพร่ทาสแต่พระนโรดมไม่ให้ความร่วมมือพยายามร้องเรียนไปยังรัฐบาลฝรั่งเศสจนข้าหลวงทอมสันนำเรือปืนเข้ามาทอดสมอริมพระราชวังและข่มขู่ให้พระนโรดมลงพระนามาภิไธยพระนโรดมจึงลงพระนามาภิไธยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ผลที่เกิดตามมาจากการบังคับให้ปฏิรูปของฝรั่งเศส คือการกบฏชาวนาภายในประเทศ องค์พระศรีวัฒถากลับมาเป็นผู้นำกบฏที่มีฐานที่มั่นทางตะวันออกของกัมพูชา ฝรั่งเศสได้ส่งกำลังทหารเข้าปราบกบฏ และตั้งข้อสงสัยพระนโรดมอยู่เบื้องหลังการกบฏครั้งนี้ ผลจากการปราบปรามทำให้ชาวกัมพูชาอพยพเข้าพระตะบองที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองของสยามกว่า สี่หมื่น คน การกบฏกินระยะเวลากว่า สอง ปี ยุติลงเมื่อข้าหลวงคนใหม่ คือฟิลิปปินีเข้าเจรจากับพระนโรดม ให้ยุติการกบฏภายใน หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยฝรั่งเศสจะชะลอการปฏิรูประบบไพร่ทาส พระนโรดมจึงออกประกาศเรียกร้องให้ยุติการกบฏ และประกาศนิรโทษกรรม องค์พระศรีวัฒฐาหนีเข้าไปอยู่ที่แม่น้ำโขง ตามแนวชายแดนกัมพูชาลาว การกบฏจึงสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสจัดตั้งสหภาพอินโดจีนขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยให้ขึ้นกับกระทรวงอาณานิคม ข้าหลวงใหญ่ประจำสหภาพอินโดจีน ประจำที่ฮานอย ส่วนกัมพูชาเป็นรัฐในอารักขา จึงมีผู้ว่าการสูงสุดเป็นตัวแทนของฝรั่งเศส เมื่อพระนโรดมประชวรหนักเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ขณะมีพระชนได้ หกสิบเอ็ด พรรษา ฝรั่งเศสเตรียมสถาปนาพระศรีสุมัตขึ้นเป็นกษัตริย์ โดยให้พระองค์ยอมมอบอำนาจการบริหารทั้งหมดให้ฝรั่งเศส อย่างไรก็ตาม เมื่อพระนโรดมหายประชวร ไม่ได้สวรรคตอย่างที่คาด ฝรั่งเศสจึงบังคับให้พระองค์ออกจากราชบัลลังก์ ลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพื่อปฏิรูปการปกครอง ได้แก่การให้สิทธิประชาชนครอบครองทรัพย์สิน และกำหนดให้กฎหมายที่ใช้บังคับได้ ต้องมีผู้ว่าการสูงสุดของฝรั่งเศสลงนาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระองค์ยุคนธร โอรสของพระนโรดมเดินทางไปฝรั่งเศส เพื่อเปิดเผยความไม่ยุติธรรมของฝรั่งเศส ให้สื่อมวลชนทราบ และเรียกร้องการปกครองตนเอง ผลคือพระองค์ยุคนธรถูกถอดออกจากบรรดาศักดิ์ และต้องลี้ภัยในสยามตลอดชีวิต พระนโรดมเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระศรีสุวัตขึ้นครองราชสมบัติขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตและได้มอบอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินให้ฝรั่งเศสจนหมด กัมพูชาจึงกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอย่างสมบูรณ์ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง พระบาทสมเด็จพระนโรดมศรีหนุทรงเป็นผู้นำการเรียกร้องเอกราชคืนจากฝรั่งเศส ในที่สุดฝรั่งเศสคืนเอกราชให้แก่กัมพูชา โดยสมบูรณ์ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นการสิ้นสุดการปกครองกัมพูชาโดยฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานถึง เก้าสิบ ปี